สวัสดีครับพี่น้องชาวพระเครื่องนะครับผมวันนี้อยู่กับโยต์ เมืองลุงนะครับอ่ะวันนี้ผมมีน้ำเต้านะครับผมตอนนี้อยู่ในกระแสมากๆนะครับผมน้ำเต้าของอาจารย์ผ่องนะครับวัดแจ้งนะครับผมรุ่นบารมีแปดแปดนะครับผมวัดแจ้งชัยบุรีนะครับผมออกปีสองห้าหกสามนะครับเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับผมอ่ะรวมๆนะครับผมสร้างทุกเนื้อนะครับอยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับผม สองหมื่น ลูกประมาณนะครับ สองหมื่น ลูก อ่าวันนี้ผมมีมาให้เพื่อนๆแบ่งมีมาแบ่งปันนะครับผมมีแบ่งปันเพื่อนๆเดี๋ยวผมนับดูนะครับมีลูกมีมาสิบสี่ลูกนะครับผมผมมีมาแบ่งปันสิบสี่ลูกนะครับราคาจะไม่เท่านะครับผมถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวทัก inbox ผมมานะครับผมผมจะบอกก่อนนะครับว่าลูกนี้เนื้อนี้สร้างเท่าไหร่เลขโค้ดอะไรนะครับผมอ่ะมาเริ่มนะครับผมที่เนื้อล่างนะครับผมด้านล่างนะอ่ะนี่คือเนื้อทองทิพย์นะครับผมมีมาหนึ่ง สอง สาม หกลูกนะครับผมทองทิพย์อ่ะทองทิพย์นี่สร้าง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกนะครับผมอ่ะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกนะครับผม feel เหมือนทองจริงเลยนะครับอ่า feel เหมือนทองจริงเลยสวยงามนะครับผมทองทิพย์อ่ะลูกนี้มาดูครับผมเลขโค้ดอะไรเลขโค้ดสองเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับอ่าสองเจ็ดเจ็ดศูนย์ตรงเลขใครตรงอะไรก็บอกได้นะครับผมสองเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับลูกแรกอ่ะลูกที่สองนะครับผมปึ๊บลูกที่สองหนึ่งสี่สี่ศูนย์นะครับอ่ะเลขเบิ้ลนะครับผมมีเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลสองลูกแล้วนะครับเลขเบิ้ลสองลูกนะครับผมหนึ่งสี่สี่ศูนย์นี่รวมได้เก้านะครับผมเลขมงคลนะครับอ่ะเลขมังกรตามศาสตร์จีนนะครับผมเลขมังกรตามศาสตร์จีนปึ๊บจะดูกันนะครับลูกนี้หนึ่งสี่แปดศูนย์นะครับหนึ่ง หนึ่งสี่แปดศูนย์นะอ่ะหนึ่งสี่แปดศูนย์โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูลูกต่อไปกันนะครับสวยทุกลูกนะครับผมคือคุณภาพทองทิพย์ที่คัดมาคือสวยมากนะครับผมอ่ะเหลือเท่านี้แล้วนะครับผมเนี่ยแบ่งปันนะครับอ่ะรอบนี้เลขโค้ดสามตัวนะครับผมหายากนะครับผมเลขโค้ดสามตัวหายากนะเลขแปดสี่สามนะครับผมแปดสี่สาม แปดสี่สามนะครับอีกลูกนะครับผมอ่ะอีกลูกสองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดหกหนึ่งนะครับสองเจ็ดหกหนึ่งอ่า ตอนนี้กระแสมาแรงมากนะครับผมที่พัทลุงแรงมากๆนะผมราคาขึ้นรายวันเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ อ่ะหมดไปแล้วนะครับผมสำหรับทองทิพย์นะครับทองทิพย์นี่ หลักร้อยนะครับผมผมปล่อยอยู่หลักร้อยนะครับแต่จำนวนการสร้าง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผม จะเป็นเนื้อเดี๋ยวผมดูนะครับเนื้ออะไรแป๊บหนึ่งนะ อ๋อทองผสมนะครับอ่าทองผสม ทองผสมนี่สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า นะครับผมอ่าทองผสมนี่วันนี้มีทองผสมมาสองลูกนะครับสองสไตล์อ่า ทองผสมนี่คือเป็นทองผสมสูตรโบราณนะครับเราจะรู้ไม่ได้เลยครับผมว่าจะออกมาเป็นสีอะไรนะครับผมส่วนใหญ่จะออกมาเป็นสองสีนะครับ สองสี อ่าจะไม่ดำหมดก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม หาหาค่อนข้างยากนะครับผมสีเหลืองๆแบบนี้ส่วนใหญ่จะว่าดำท่อนหนึ่งเหลืองท่อนหนึ่งนะครับอ๋อแป้งเจิมอะไรติดนะครับผม คลาสสิกเลยนะแบบนี้สวยนะครับผม มาดูเลขโค้ดกันดีกว่าครับ หนึ่งเก้าเออเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมเก้าหนึ่งเจ็ด อ่ะเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมสวยๆนะครับ ทองผสมสูตรโบราณนะครับทองผสม เนี่ยเป็นทองผสมอีกลูกนะครับผม นี่ครับผม ดำสวยนะครับดำสวยทั้งลูกเลยลูกนี้ครับผมดำสวยทั้งลูกนะครับ ดำเสมอนะครับผมดำเสมอนะอ่าดูครับผมที่ตูดที่ก้นนะครับผมที่ก้นของ น้ำเต้านะครับ มีรอยตาใบนะครับผมมีรอยตาใบมาดูกันผมว่าเลขโค้ดอะไรครับลูกนี้ โอ้แสงจ้ามากนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับหาจุดโฟกัสก่อน โอเค หนึ่ง หกศูนย์นะครับอ่าหนึ่งหกศูนย์ ใครชอบเลขอะไรก็ตามใจเลยนะครับผมตรงกับใครตรงกับเลข วันเกิดทะเบียนรถอะไรแบบนี้นะครับผม น้ำเต้านะครับผมตามศาสตร์จีนเนี่ยคือผลไม้ที่เรียกว่าความอุดมสมบูรณ์นะครับเป็น ผักผลไม้นำโชคนะครับน้ำเต้าเป็นพืชนำโชคนะครับ พืชมงคลนะครับ อ่าลูกนี้นะครับผมเป็นทองแดงเถื่อนนะอ่าทองแดงเถื่อนทองแดงเถื่อนนี่สร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกนะครับผม สร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกอ่าเลขสามหลักเลยครับท่าน หกหนึ่งแปดนะครับผมหกหนึ่งแปดนะครับ อ่าหกหนึ่งแปดท่านใดชอบบอกได้นะครับผมท่านใดชอบบอกได้นะครับ หกหนึ่งแปด ผมจะขอเล่านิดนึงนะครับผมก่อนจะเปิดลูกต่อไปนะครับอ่าคือน้ำเต้าเนี่ยออกมาเมื่อประมาณประมาณสามสัปดาห์นะครับผมสามสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมอ่าสามสัปดาห์ที่แล้ว อ่า หลายคนนะครับผมแย่งชิงกันนะครับตอนนี้พัทลุงแย่งชิงกันมากนะครับผมในกลุ่มสมาชิกน้ำเต้านะครับผมของอาจารย์พอง เอ่อ สัปดาห์สองสัปดาห์นะครับผมสมาชิกก็เป็นพันคนแล้วครับแป๊บเดียวผมขึ้นวันละเป็นร้อยนะครับผมกำลังมานะครับผมบอกก่อนน้ำเต้าพัทลุงนะครับ จะเป็นตำนานนะครับผมผมบอกเลยจะเป็นตำนานน้ำเต้าพัทลุงนะครับผม อ่าคนพัทลุงมีเป็นแสนนะครับผมน้ำเต้าสร้างแค่สองหมื่นลูกนะครับถ้าเกิดคนพัทลุงเก็บกันแค่คนละลูกก็ไม่พอกันแล้วนะครับ ท่านใดชอบก็รีบๆนะครับผมตอนนี้แย่งชิงกันมากนะครับผมในพัทลุง ต่อมานะครับผมอ่ะนอกเรื่องไปเยอะแล้วต่อมา ลูกนี้เป็นเนื้อทองแดงเพลิงนะครับอ่ะแดงเพลิง แดงเพลิงนี่ สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกนะครับอ่าแดงเพลิงอ่าโค้ดสามตัวอีกแล้วนะครับผมแดงเพลิงโค้ดสามตัวอีกแล้ว อ่าโค้ดสามตัวนะครับผมสามหกสามนะครับแดงเพลิง สวยนะครับผมลูกนี้อ่ะแดงเพลิงนะครับผม เอ่อนี่ผมถ่ายผมถ่ายกับแสงไฟโคมไฟนะครับผมแสงเลยเป็นอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมองค์จริงสวยมากนะครับสู้แสงนี่คือสุดยอดนะครับผม เวลาสะท้อนแสงอาทิตย์นะครับสวยงามมาก เหมาะขึ้นคอนะครับผมแบบนี้เหมาะขึ้นคอนะครับ อ่าสำหรับสายบารมีนะครับผมค้าขาย ลูกนี้นะครับผมสวยแชมป์นะครับผมเดี๋ยวผมขอใช้ทิชชู่ดีกว่านะครับแดงเพลิงนี่ถ้าเกิดลูกลูกแบบนี้นะครับผม จับไม่ค่อยได้นะครับผม โดนเหงื่อจะกัดนะครับผมดูนะครับผมนี่แดงนี่ก็แดงเพลิงนะครับ อ่าแดงเพลิงนี่ก็แดงเพลิงเหมือนกันนะครับแต่ราคาต่างนะครับบอกก่อนนะครับผมสองลูกนี้ราคาต่างนะครับแดงเพลิงนะครับผมค่อนข้างหายาก ไม่สภาพแบบนี้นะครับผม ผิวแบบนี้ค่อนข้างหายากนะครับผมดูนะครับ ออกจะจะชมพูแล้วนะครับผมออกจากชมพูแล้วนะครับหายากนะครับผมแดงเพลิงแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูเลขโค้ดกันนะดีกว่านะครับผมว่าเลขโค้ดอะไร ห้าห้าเจ็ดนะครับผมเลขเบิ้ลนะครับผมห้าห้าเจ็ดนะครับ ห้าห้าเจ็ด อ่าสวยนะครับผมสวยมากนะครับผมออกแนวชมพูชมพู pink gold ครับผมประมาณคล้ายๆ pink gold นะครับอ่า ท่านใดชอบเหมาะกับคุณผู้หญิงนะครับผมสีสไตล์แบบนี้นะครับผมร้อนแรงนะครับอ่ะต่อหายากกันดีกว่านะครับผม หายากเริ่มลูกแรกกันเลยนะครับผมไล่ตามความหายากไปนะครับ อ่า เนื้อนี้เขาเรียกว่านวะอุดผงนะครับผมนวะอุดผง นวะอุดผงสร้างจำนวนแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมเก้าเก้าเก้าเลยนะครับอ่า นวะอุดผงนะครับผมดูครับแป้งเจิมตามรูนะครับแป้งเจิมตามรูนะครับดูนะ อ่าดูนะผมแป้งเจิมตามรูนะครับ อ่าดูนะครับผมสวยงามนะครับผม อุดผงนะครับผมอ่า ผงนะครับอ่าดูนะครับผม เปี่ยมด้วยพุทธคุณนะครับผม อ่า ด้านใต้จะต่อไว้ไว้ว่านวะนะครับผม จะเลเซอร์ไว้ว่านวะนะครับเลเซอร์ไว้ว่านวะอ่าเห็นไหมครับ โค้ดอะไรเอ่ยเนี่ยโค้ดสิบห้าหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับโค้ดน่าจะโค้ดสิบห้านะลูกนี้ ผมก็ดูพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ สิบห้านะครับผมอ่ะแตกหนึ่งนะครับผม สร้างหลักร้อยนะครับเลขออกแค่สองตัวเองครับผมเลขผมสองตัวเองนะครับอ่า สิบห้านะครับสิบห้าท่านใดรีบๆเลยนะครับผม สิบห้านะครับผมเลขสองตัวนะครับผม สิบห้าอ่า สร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าลูกนะครับผม ราคาเดินทุกวันนะครับผมราคาเดินทุกวันไม่ว่าจะเป็นเนื้อบนเนื้อล่างนะครับ ต่อมา เป็น ทองทิพย์ลงยาน้ำเงินนะครับผมทองทิพย์ลงยาน้ำเงินทองทิพย์ลงยาน้ำเงินนี้สร้างจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลูกนะครับผมน้อยลงไปอีกครับผมน้อยสุดน้อยลงไปอีกนะครับผม ดูมีเสน่ห์นะครับผมสำหรับใครสายลงยานะครับสายที่ชอบนะครับผมอ่ะน้ำเต้าลงยานะครับผมสวยๆสวยๆนะครับผมเงาเงาเลยนะครับผมไม่อยากจับตรงโดนลงยานะครับ สวยนะครับผมลงยาเต็มนะครับผม เต็มนะครับอ่าโค้ดตรงนี้จะตอกไม่เหมือนเพื่อนนะครับผมเพราะเป็นลงยาตอกที่เอ่อเลเซอร์ที่ตูดไม่ได้นะครับผมเลเซอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมหมุนหา แบบสักครู่นะครับสักครู่อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับอาจจะเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ดูอ่า หนึ่งห้าสองนะครับผมหนึ่งห้าสองรวมได้แปดนะครับผมเลขมังกรโคตรมงคลนะครับผมโคตรมงคล และสำหรับคุณผู้หญิงนะครับผมลงยานะครับผมเลี่ยมทองหรือเลี่ยมพลาสติกนะครับผมสวยสุดๆนะครับพุทธคุณล้นเหลือนะครับผม อ่าเลขมังกรตามความเชื่อจีนนะครับผมว่าเป็นเลขมงคลนะครับอ่ะมาต่อกัน ที่ลูกสุดท้ายนะครับผมที่ผมมีมาแบ่งปันวันนี้นะครับลูกสุดท้าย ลูกนี้จะเป็น สำริดชุบทองนะครับผมสำริดชุบทองนะครับสร้างแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสามลูกนะครับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสามลูกนะครับผม สำริดชุบทองนะครับผมหน้าตาอยู่อยู่คล้ายๆทองทิพย์นะครับอ่าดูคล้ายๆทองทิพย์นะครับ ดูคล้ายๆทองทิพย์นะครับผมแต่จะแบบว่า จะเงากว่านะครับผมจะจับ จะจับแบบว่าจับจับกล้องเห็นกล้องจับแสงดีกว่านะครับอ่า ทองทิพย์ลูกนี้นะครับผมเลขโค้ดอ่าเดี๋ยวมาดูเลขโค้ดพร้อมๆกันนะครับ สร้างแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสามลูกนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบสามลูกเท่านั้น เลขโค้ดนะครับผม เก้าสองนะครับชัดเจนนะครับผมเลเซอร์ชัดเจนนะอ่า ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับผมสร้างแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบสามลูกนะครับผมเลขโค้ดเก้าสิบสองนะครับอ่าเลขโค้ดเก้าสิบสองนะ อ่ะสำหรับท่านใดที่ชอบนะครับผมวันนี้ผมมีมาแบ่งนะอ่ะเดี๋ยวผมทบทวนให้นะครับผมวันนี้มีเนื้อทองทิพย์นะครับผม เนื้อทองผสมนะครับ แดงเถื่อนนะครับผมแล้วก็แดงเพลิง นวะอุดผงนะครับทองทิพย์ลงยาน้ำเงิน อ่าแล้วก็สำริดชุบทองนะครับผมจำนวนการสร้างจะลดหลั่นลงไปนะครับผมอ่า ตอนนี้อยู่ในมือของ ประชาชนหลายๆคนแล้วนะครับถ้าเกิดใครช้าหมดนะครับผมบอกเลยว่าพลาดมากๆนะครับผมจะมีการบอกว่ารู้งี้แน่นอนนะครับผมอ่ะถ้าเกิดท่านใดสนใจนะผมก็ inbox มาด้านใต้เลยนะครับผม inbox มาด้านใต้เลยแล้วช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้ด้านใต้หมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปแบบนี้นะครับผมหรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม ขอบคุณครับ